สวัสดีครับเฮียป๋องมีอะไร
ไปไหนมาเนี่ย
ฮะ มาเดินเล่นเนี่ยดู
เนี่ยอย่ามาดู เนี่ยมันดอกอะไรนะเล็ก
พูดได้
เออ
เนี่ยสิ ตะแบกบานแล้วร่วงไอ้ได้ยินนะสีม่วง
เออเหรอ
อ่านี่แหละ
แล้วทำไมดอกมันเล็กจัง
ตะแบก ก็อันนี้มัน เป็นอาจจะ
พันธุ์มันเหรอ
ยังไม่สมบูรณ์อันนี้เป็นพันธุ์ด้วยบางพันธุ์ก็มีสีชมพูนะผมก็ยังงง
เออแล้วเขาดูอะไรบ้างว่าเป็นตะแบก
ตะแบกอะ
มันมีอะไรอีกคล้ายๆกันกับตะแบก
ตะแบกมีสลา แล้วก็อินทนิล
มันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกัน
จากดอกก่อนดอกก่อน
ดอกนี่คล้ายกันมากเลยแทบจะแยกไม่ออกเลยแต่ว่าดอก
เหรอ
เอ่ออินทนิลนี่จะใหญ่กว่าใหญ่กว่าไอ้ดอกนี้นะ
ดอกตะแบก
อ่าดอกตะแบก
อ่า
ส่วน ดอกสลาเนี่ยมันจะเป็นพวงนะเป็นพวงสีชมพูแล้วก็กลายเป็นมีเป็นสีออกชมพูขาวๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็โรยไป
อืมอืมอืม อืมอืม อ่า อ่า
อืมแต่ถ้าว่า แยกชัดเจนอีกส่วนหนึ่งก็คือ ใบ
อะไร
ใบของ
ใบ อ่า
ตะแบกเนี่ย
อ่า
มันก็จะเป็นใบหนาๆมันๆทั้งสองฝั่งเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยเนี่ยใบมันๆอย่างเงี้ยนะเนี่ย
อ๋อ แล้วแล้วดอกอะไรอีกดอกนะมันจะเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวก่อนไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ถ้าเกิดว่าเป็น สลาเนี่ยเราเอามือลูดตรงเนี้ย มันจะเป็นขุย
ข้างหลัง
เออเป็นขุยเลยเนี่ยทั้งด้านหน้าเลยเนี่ยเป็นขุยเลยยิ่งใบอ่อนนี่เป็นขุยชัดเจนเลย
อ๋อ อ่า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 
อืมนี่แหละฮะคือ และอีกที่
โอ้ลมดีมากเลยนะเนี่ย
ที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ย
อะไร
แตกต่างจากขบวนไอ้ต้นไม้ไอ้ทั้งสลาทั้งไอ้อินทนิลเนี่ย นี้แตกต่างมากที่สุดเพราะนี้เปลือกเป็นมันๆแล้วก็เนี่ยเป็นเนี่ย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยมัน
อ๋อเป็นมันจะร่อนมาเป็นแผ่น
ร่อน เป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย
ๆอ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น สลาเนี่ยมันจะเป็นลายเป็นร่องเป็นลายเป็นร่องเลยยาวเลย
แล้วอินทนิลนะ
อินทนิลคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ไม่ไม่ยาวเท่าเอ่อ ต้นสลา
อ๋ออินทนิลกับสลานี่คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันคล้ายๆกันอืม
อืม
แต่ว่า สลา กับอินทนิลก็จะต่างกันตรงที่
ใบ
ใบ นะใบสลานี่จะ รูดแล้วมัน
ขนขน
อ่ามีขุยมีอะไรเนี่ย
อ่า
อ่าแต่ว่า ใบอินทนิลรูดมาแล้วก็จะคล้ายใบนี้แต่ว่าใบใหญ่กว่าใบใหญ่กว่าเนี่ยใบใบใหญ่กว่าใบตะแบก
อ๋อ แล้วมันปลูกยังไงมันปลูกนี่ดินเหมือนกันได้หมด
โอ้ยปลูกไปเถอะอยาก
เป็นพืชตระกูลเดียวกัน
เออปลูกคนนี้ปลูกไปเถอะอยากปลูกไงก็ปลูก
สามต้นเนี่ย ปลูกได้ขอให้มีน้ำมีอะไรรดมันบ้าง
เกิด เออมีน้ำมีแดดมีปุ๋ยอยู่ได้นะ
เอออย่าไปปลูกบนปูนก็แล้วกันไปปลูกบนตึก
เออ <laughs> ใช่
เดี๋ยวผมคนไม่รู้ไปปลูกบนตึกนะเล็ก
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ยอดนี้เหมือนกันไหม
ฮะ
แดงแดงแดงอะไร
ยอดแดงๆคล้ายๆกันคล้ายๆกันนะ
เออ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 
อืม
ถ้าเกิดสะเดามันจะมียอดขาวยอดแดงใช่ไหม
เออเออใช่ใช่
แต่อันนี่ยอดคล้ายๆกันหมดเลย
เออใช่ใช่ยอดแข็ง
แล้วดอกแก่เนี่ย
โอ้ดอกแก่นี่ก็ไอ้ผลแก่เนี่ย
อืม
ผลของไอ้พวกสะเหลามันก็คล้ายกันหมดแหละ
คล้ายกันหมดแต่จะมีใหญ่มีเล็ก
คล้ายกันหมด เออมีใหญ่มีเล็ก
เออวันนี้ได้ความรู้จากนาเล็กบานเลยเนาะ เรื่องแล้วสรุปนี้ <laughs> ผมลืมแล้วต้นอะไร ต้นตะแบก
อันนี้ต้นตะแบกนะ
อ๋อตะแบกบานแล้วร่วงสีม่วงอะที่พี่เฝ้าคอยเนี่ยนะ
อืม เออ เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
เนี่ยแต่ว่า
ผมเกิดวันเสาร์ด้วยผมจะไปปลูกบ้าง
เออเออ นี่สีม่วงชัดเจนเลยคุณเนี่ย
เออเหรอ
อืม
เออสวยงามเนาะ
เนี่ยแหละ
อ่ะ ขอบคุณนาเล็กมากเลยที่ได้ความรู้ดีๆครับจากช่องนาเล็กกิตนัย
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ